โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DemezzTV นั่นเองนะฮะรายการที่ นะครับไม่มีสาระอะไรเลยเก็บสารอะไรนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม ลืมชื่อเกมแล้วนะฮะโอเค ชื่อเกมว่า Sunny Hillride นะฮะก็เป็นเกมนะครับอินดี้นะฮะใน Steam นะครับ29 บาทเท่านั้นนะปกติราคา 49 บาทเท่านั้นนะใครอยากซื้อก็ไปโหลดซื้อโหลดมาได้เลยนะใน Steam นะฮะไม่ใช่ของฟรีนะฮะอาจจะเสียตังค์เล็กน้อยแต่ก็รับรองความสนุกนะฮะก็ผมได้เล่นไปบ้างแล้วนะฮะ story นะฮะก็มีนกนะชมพูโง่ๆตัวหนึ่งอยู่ในกรงนะฮะแล้วก็มีเรือมีของกระเป๋าแล้วก็มีรถคันหนึ่งกำลังลอยอยู่นะฮะก็ตอนนี้ยังไม่ร่วงลงมาเลยนะครับ <coughs> โอเคครับ ผมได้เล่นไปด่านเดียวเท่านั้นนะฮะก็อาจจะมีหลายด่านยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ แต่ผมเล่นแล้วผมอัดแล้วผมก็ลืมเปิดไมค์ก็ต้องขออภัยวันนี้ผมจะมาเล่นด่านเดิมนะให้ทุกคนดูนะฮะ ก็จะมานะฮะเล่นกันเลยนะฮะกดตัวดีตัวเดียวนะฮะแล้วก็คลิกที่รถนะฮะอันนี้รถวิ่งไปแล้ว <laughs> รถนะฮะ อ๋อ แป๊ดนะฮะรถเรานี่แรงแซงทะลุทางโค้งจริงๆนะฮะ Drift for Speed ยังต้องอายนะฮะดูครับนี่ฮะการนี่คือการขับรถถอยหลังนะ <laughs> โอเคไปกันเลยโอ้โห นะฮะดูครับถ้าเป็นชีวิตจริงวันนี้เราตกเขาตายไปแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้รถเราก็มีควันขึ้นมาเพราะว่ารถเราเป็นรถขายไก่นะฮะทุยไม่ใช่นะรถเราเป็นรถปกติธรรมดานะน้ำมันก็มีครึ่งนะฮะไป <laughs> เนี่ยรถก็ตอนนี้ผมกำลังขับรถถอยหลังอยู่นะยาฮูกลายเป็นรถแวนแล้วรถตู้ปิดเทอร์โบเลยเว้ยฮู้ฮู้ เขาไม่ยอมหรอกนี่นะฮะอืดนะฮะกดปุ่มเดียวคือตัวดีเท่านั้นนะฮะเป็นเกมที่เล่นแล้วก็คลายเครียดได้นะควันขึ้นแล้วนะ โอ้เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ นะฮะก็จะไปแล้วกับเลเวลที่1นะน่าพอใจ 6,200 นะครับ มาแล้วครับต่อไปนก <laughs> นกนกนกเราจะไม่ยอมให้ <laughs> นกไปอันดับแรกเลยฮะ ตอนนี้เรากำลังขับรถถอยหลังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะเราจะต้องพลิกรถขึ้นมา เฮ้ยเราขับรถไปหน้าถูกแล้วนะฮะโอ้นี่นะ ไปสิเว้ยอ๋อไปแล้วฮู้ยาฮูนะ25ด้วยนะ นะครับ เกมที่ใครเล่นแล้วก็คลายเครียดนะฮะ กลายเป็นรถ นะรถตู้นะทะเลไปเที่ยวคิดถึงรถนี้คิดถึงทะเลนะไอ้เข็นรถนี้คิดถึงทะเลนะ ก็รถคันนี้นี่เร็วแรงแซงทางโค้งนะฮะนั่นครับเป็นรถตู้แล้วนะฮะ ก็เป็นรถที่นะฮะ นะครับเอามาแข่งกับ The Fast The Fast ยังอายนะฮะ Fast 7ยังต้องหลบทางไปนะพอเจอรถคันนี้ <laughs> แม่งนะฮะก็ชีวิตจริงนี่ตกภูเขาตายนะ โอ้เร็วสูงมากนะฮะโอ้โห นะฮะ จบไปในเลเวลที่2นะ 4,906 นะฮะ66นะเลขสวยเลขเด็ดนะไปซื้อกันได้ถุยไม่ใช่นะไม่หวยนะ แบตเตอรี่ นกกูไปตั้งแต่ ปิดถอยหน่อยฮะถอยหน่อย นะรถเรานี่เร็วแรงนะฮะไม่มีทางโค้งนะฮะ เป็น เนินเขานะฮะท่องเที่ยวนะฮะไหลลื่นนะไปกับถนนนะฮะเอาน้ำมันกูก็ไม่เอานะฮะ โอ้นะ <laughs> จากีนะฮะก็ นะฮะไม่มีตัวละครอะไรมากนะฮะก็มีตัวละครคือนกกับรถ แล้วก็รถที่ขวางทางเราเท่านั้นเองนะฮะใคร สนใจนะฮะ ชื่อเกม Sunny นะฮะแดดนะเป็นเรื่อง Sunny เป็นเรือโจรสลัดของลูฟี่ทุยนะไม่ใช่นะฮะมันเป็นรถชื่อเกมนะ Sunny Hillride นะฮะอาจจะอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยน้ำมันก็จะหมดแล้วนะฮะ น้ำมันช่วงนี้ก็แพง ไปสิเว้ย เฮ้ยน้ำมันจะหมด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  ก็ถึงนะฮะ ผ่านไปกับเลเวล3นะฮะต่อไป เป็นเลเวลที่4นะครับผมโอเคนะ เอ้าหมดแล้วมีแค่3เลเวลนะฮะก็ เขาจบนะฮะเพียงเท่านี้ก็เอาเฮ้ย นะครับ โอเคกูออกก่อนเลยนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้นะตก <laughs> มีรถชนด้วยนะฮะก็ผมจะเอาเป็นด่านละ part กันละกันนะ part ต่อไปก็เป็นด่านน้ำแข็งนะฮะหนาวกันเลยทีเดียวช่วงนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับท่านผู้ชม